ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษา มีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตร นอกโรงเรียน ผู้ชายที่สูงชะลูดตูดปอดยอดทหารม้าแก้ผ้าไว้ <laughs> นะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำ วันนี้น้าหนวด มีเรื่องราวดีๆมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ ให้เร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องไปรับลูกที่โรงเรียนอีก นะครับ วันนี้น้าหนวดมีอะไรเหรอ วันนี้ผมจะ มาแนะนำวิธีการ ทำต้นหม่อน นะครับทำได้ด้วยเหรอต้นหม่อนทำได้เราเป็นผู้ผลิตต้นหม่อนนะครับเราทำต้นหม่อนนอกของเราเนี่ยยิ่งเป็นสายพันธุ์ที่ ปักชำยากๆนะครับพวกหม่อนผลยาวอะไรแบบนี้นะครับแล้วต้นเนี่ยบางทีเราปลูกไปต้นสูงเทอะทะสูงใหญ่โตมโหฬารกลายเป็นต้นมะม่วงแล้วไม่รู้จะทำไงวันนี้นะหนวดมีวิธีการนะครับโดยการที่เรานำมาทำให้ได้ต้นใหญ่ แล้วก็ให้ผลผลิตที่เร็วนะครับพูดง่ายๆว่าต้นใหญ่ได้ผลผลิตเร็วนะฮะเดี๋ยวน้าหนวดมีวิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะมา เริ่มต้นที่ วัสดุอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างเหมือนเดิมนะครับวัสดุอุปกรณ์ของเราก็อยู่ใน ตะกร้าโดเรมอนเนี่ยนะครับ ก็มีมีดคัตเตอร์ หรือใครที่ใช้พวกมีด นะติดตาเสียบยอดก็ใช้ได้ เทปพัน แอลกอฮอล์ กรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งใหญ่ด้วย อ่ะไปเดี๋ยวเราไปตัดกิ่งกันก่อน กิ่งนี้เลย <laughs> คือเราอยากจะได้ต้นใหญ่เลยใช่ป่ะ เราอยากได้ต้นใหญ่แต่ไอ้หม่อนตัวเนี้ยเนี่ยเหมือนเป็นตัวเนี้ยไวท์คิงเนี่ยพวกขาวปากีพวกฮิมาลายันขาวอะไรพวกเนี้ย ไต้หวันสตรอเบอรี่ เลดคิงอะไรพวกเนี้ยคือ ไม่มีวันที่เราจะปักชำได้เลยพอปักชำไปเนี่ยมันยากมากนะมันไม่ค่อยออกรากมันเปื่อยมันแห้งแล้วสุดท้ายมันก็ตายเพราะฉะนั้นวันนี้ น้าหนวดจะพาเพื่อนๆมาทำต้น เราเอาต้นนี้เลย เพื่อจะได้ต้นใหญ่นะครับ อ่ะอันแรกเราต้องตัดก่อน ตัดออกมาเลยนะครับ โอ้โห ตัดยากนิดนึงแต่ว่าก็ ถ้าใครมีเลื่อยก็ใช้เลื่อยได้นะพอตัดแล้วเดี๋ยวคอยดูนะฮะ ยังรอเลยอ่ะ <laughs> คนมาอะไรไม่รู้ขนาดตัดหม่อนยังรอ <laughs> ยองเอาเลยฮะ ยอเอาเลยเจ้าของเนาะ ที่เราก็ตัดเราแค่นี้พอเนาะ ตัด ทีนี้เราก็เอาหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือ เราทำเป็นต้นสาธิตสักต้นหนึ่ง นี่วางตรงนี้ก่อน ขออนุญาตถอด เกิบบูทนะครับ เป็นรองเท้า อดีตประธานาธิบดีนะฮะเนี่ย ก็ได้กิ่งมาแล้ว แล้วก็รากนะครับ รากเนี่ยเราต้องใช้รากที่ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ นะครับ ก็คือการเสริมรากไปใส่ลงไปในกิ่งนั่นเอง กิ่งแบบนี้ตัดออกเลยนะครับ ให้เขาแตกกิ่งออกมาใหม่ เนี่ยพวกนี้เอาออกให้หมดเลย ไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวตาที่เขาซ่อนอยู่เขาก็จะแตกออกมาใหม่ แล้วทีนี้เราก็ ทำการวัดนะครับ เราจะใส่ประมาณนี้ รากเนี่ย จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสริมสักสองราก ถ้าเราวัดขนาดของรากว่ารากที่เหมาะสำหรับเสียบใส่ลงไปในแบบนี้ให้เรากะขนาดก็คือให้ได้ รากเนี่ย1 ใน 3ของกิ่ง นะครับ1 ใน 3ของกิ่งก็จะพอดีเลย ทีนี้ ตัดรากมา ก็ใช้รากใหญ่หน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่สองรากนะครับใส่สองราก รากหนึ่งจะใส่สั้นรากหนึ่งจะใส่ยาว นะครับ นี่ ไม่ยากนะทำง่าย นี่ไงไอ้ที่น้าหนวดทำไปก่อนแล้วนี่พวกนี้ แล้วก็ มีคัตเตอร์ เปลี่ยนใบมีดนะครับ ถ้าใครที่ใช้คัตเตอร์เนี่ยเปลี่ยนใบมีดทุกครั้งนะครับ เพื่อมันจะได้คม เอาใบมีดอยู่ไซส์ด้วยบนนี้ ได้มาแล้ว เปลี่ยนใบ เก่าเนี่ยก็สามารถจะเก็บไว้ใช้ได้นะฮะแต่ว่าเราใช้ในงานอื่นนะฮะที่ไม่ใช่งานที่ ในการติดตาหรือว่า เสียบยอดนะครับ เสียงแหบหมดแล้วฮะ บางทีหลายๆท่านอาจจะได้ชมในตอนที่น้าหนวดไลฟ์สดไปในเพจเกษตรนอกโรงเรียนอยู่นะครับ ในเพจวันนี้ผมก็ไลฟ์สดไปนะฮะมีคนมาดูนะครับประมาณ สัก30 ล้านแล้วนะครับ ถ้าร้านไหนที่ยังไม่เข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะครับ คนดูเยอะอยู่นะคนดูประมาณ7-8 พันได้แล้วนะครับวันนี้น้าหนวด ลงไปในเพจนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านแชร์ไปด้วย สำหรับท่านที่นี่ มาใน ช่อง YouTube เนี่ยเพราะว่า หลายๆท่านไม่ได้เข้าไปดูในเพจผมก็เลยต้องเอามาเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube ด้วย ทีนี้ก็ เช็ดนะครับวิธีการเช็ดก็เหมือนเดิมนะครับเสื้อแล้วก็มือกวักลงไปทางนี้ บิดขึ้นมา เช็ดด้วยเสื้อข้างในนะครับ อย่าเช็ดข้างนอกนะถ้าเราเช็ดข้างนอกปุ๊บเนี่ยมันสกปรกแล้วคนมองเห็น ทีนี้ได้วิธี เอามาเสียบก่อนเวลาเสียบเนี่ย เราจะต้องเสียบ ด้านที่อยู่ ด้านล่างก่อน เหมือนอันนี้อยู่ด้านล่างเดี๋ยวอีกการหนึ่งอยู่ด้านบนถ้าเราเสียบด้านบนก่อนเนี่ยมันจะพันไม่ได้เพราะมันจะติดด้านล่าง ฮะ ก็ เฉือนลงไปเลย เฉือนลงไปอุ้ยตายแล้วจริงหน้านี้นะหน้านี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาหน้านี้ก่อน นี่หน้านี้จะสวยกว่าหน้ามันกว้างกว่า อันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพันทับเลยนะฮะพันทับเขาก็จะแปะ เข้ากันเหมือนเดิม แล้วก็มาเฉือนที่รากนะครับ เฉือนก็เฉือนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ด้านที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเฉือนน้อยกว่าด้านอันนี้ไว้ด้านใน อันนี้ด้านนอกนะครับ สั้นนิดนึง ก็จะพอดีเป๊ะเลยนะฮะ รากของเราก็จะพอดีทั้งสองด้านเลยไหม มันก็จะพอดีกันหมดเลย ทีนี้ก็ทำการพันนะครับ พันเนี่ยขอดึงเทปมาก่อน มันจะพันง่าย เวลาพันเทปก็เหมือนที่น้าหนวดเคยแนะนำ เพื่อนๆไปนะฮะ อันนี้เราพันจากข้างบนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ พันจากบนลงล่าง พันให้เขาอยู่ก่อน รอบแรก บนลงล่างก่อน ทีนี้รอบสอง พันจากล่างขึ้นบน พันหนาๆหน่อยก็ได้นะครับไม่เป็นไร ให้แน่นๆหน่อย ก็จะได้ไม่เคลื่อน ขาด ถ้าขาดเทปเนี่ยเอาเทปทับไปเลยนะครับทับไปเลย ได้แล้วหนึ่งขา งอกได้ นะฮะ ทีนี้ขาต่อไป ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เฉือนไปเลยนะฮะแบบนี้ เฉือนพอถึง เนื้อไม้ก็พอนะครับไม่ต้องให้ติดเนื้อไม้ไป จะแข็งหน่อยเพราะว่ารากเขาเริ่มแก่แล้วนี่ โอ้ เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ วางไว้ ขึ้นอีกนิดนึง โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จะแนบสนิททั้งสองข้างนะครับ ทีนี้ก็พัน เหมือนเดิม ส่วนที่เหลือไปจากที่เราป่าก็ตัดออกได้เลยนะครับ โอ้ตัดออกหลายทีนี้ <laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อ้ายบ่เชื่อคำเว้าของน้อง คำว่าฮักเฮาสองน้องบอกบ่ต้องสนใจ เนี่ยนะครับ พันไปเลย อันนี้มันกิ่งใหญ่นะถ้ากิ่งยิ่งเล็กเนี่ยยิ่งทำง่ายนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้จะทำง่ายไปอีก กิ่งใหญ่มัน control ยากนิดนึง นี่หลักสูตรเร่งรัด ยากไหมครับ ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวทีนี้เราก็ นำไปใส่กระถางไว้ก่อน กระถางอันนี้อย่าเพิ่งงอนะครับเพราะว่าผมตัดเขาสั้นไปนิดนึงแต่ถ้ายาวเนี่ยถ้ายาวลงมาอีกเนี่ยจะงอได้แต่นี้ถ้างอเนี่ยมันจะมีผลกับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปงอเขาก่อนต้องใส่อย่างนี้ก่อน แต่ถ้าเราตัดยาวๆแบบนี้กิ่งมันเล็กรากมันอ่อนแบบเนี้ยไอ้แบบนี้งอได้ นะครับเนี่ยเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ใช่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ มีหม่อนต้นโตๆอยู่ที่บ้านแล้วทีนี้ กิ่งเขาเยอะเกินไป จะตัดทิ้งอย่าทิ้งเด็ดขาดผมบอกให้ตอนนี้ เชื่อไหมว่า มีคนถามซื้อ ผลหม่อนเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งสื่อโซเชียลทั้ง แถวที่เรารู้จักนะครับ อย่ากลัวว่าเราไม่รู้จะไปขายที่ไหน ตราบใดที่เรายังที่คุณเนี่ยก็ยังสามารถจะมาดู YouTube ช่องผมยังได้เลย สามารถดู Facebook ได้ดู YouTube ได้นั่นคือตลาดของเราทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ ตอนนี้เนี่ยนะครับ กำลังเริ่มต้นที่คิดที่จะปลูกหม่อนอยู่ หม่อนนอกดีต่อสุขภาพมากๆนะครับอ่ะ ทีนี้ต่ออีกนิดนึง เราตาข้างล่างเอาออกเลยนะครับ ตาข้างล่างออกให้หมดเลย ตาที่ต่อนะครับ อันนี้ล่างเกินก็เอาออกนะครับ ก็ไว้แค่นี้ทีนี้ก็กรีดรากนำร่อง กรีดไปตรงรากเลยนะครับ กรีดต้นหน่อยหนึ่งเผื่อถึงเวลาวันหนึ่งเขาอยากออกราก <laughs> นี่กรีดเลยนะครับ บางคนบอกว่าถ้าสมมุติว่า เราไม่อยากทำแบบยาวๆแบบนี้ได้ไหมได้หนวดเราก็สามารถจะ ตัดแล้วก็สามารถทำนี่เป็นสองท่อนก็ได้เหมือนกัน นะฮะ ต้องปลูกให้ดูไหมปลูกดูหน่อยสักต้นไหมครับ เดี๋ยวปลูกให้ดูสักต้นหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวไปเอากระถางก่อน ฟริง อันนี้คือ ดินที่เราเตรียมมา เราก็จัดการใส่ลงไป วางหลักฐานให้แน่นๆ ก็ใส่ดินลงไปนะครับ ตอนใส่ดินก็ สีสีสีเมื่อนี้เมื่อสันวันดี เมื่อตรุษจีน สิ้นเจียอยู่อีสิ้นนี่ หัวใส หัวใส ให้เจ้ามานให้เจ้ามั่งให้เจ้ามี ให้เจ้าใหญ่โตร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาอยู่นำนี้ มาอยู่นำต้นหม่อนนี้ ให้คำคูณคำคูณ ให้ผู้เบิ่งรายการหาหนวด สุขสมหวังดังใจหมายคิดปองสิ่งใด อันเป็นไปโดยธรรมให้ผู้นั้นมีแต่ความสุขความ เจริญ อ่ะ เรียบร้อยฮะ นี่คือวิธีการปลูก แบบนี้เสร็จใส่กันสะบัดไหม อันนี้น้าหนวดจะไม่ใส่กันสะบัดต้นนี้เพราะน้าหนวดจะเอาไปวางไว้กับ ซุ้มโน้น อ่ะเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ก็คือ รดน้ำปกติวันละครั้ง ทีนี้เวลาเราจะเอาไปลงปลูกนะครับ ต่อไปเนี่ย เวลาจะลงปลูกพอเขาติดแนบสนิทกันหมดแล้วเราค่อยกรีดเทปออกแล้วก็ปลูกทับปิดทับเลยนะฮะ ทับรอยรากเขาเลยเขาก็จะเป็นรากที่ออกมาโดยที่เราเสริมไปให้ ไปเดี๋ยวนะเอาน้าหนวดจะเอายกไป ตรงนี้ก่อนนะเอาช่วงจังหวะที่เรายกไปเราก็แห่กันไปแล้วเอาโอ้ ย อะไรแม่โก โกนี่ได้แนวนี่มีคนเนี่ย ทีนี้ อันนี้ถุงชำ เหลือเมื่อก่อน เราก็เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ วางไว้เสร็จปุ๊บ เชือกฟางเนี่ยโกะ ข้างเท้านะ ครับ ก็เอาเชือกฟางผูกไว้ นี่เป็นการป้องกัน ไม่ให้เขาโยกเยกไปไหน เรียบร้อยนะครับ ก็ จะเป็นต้นที่มีทรงที่สวย นี่เดี๋ยวน้าหนวดจะเอาน้ำมาลดนะครับลดน้ำ ถ้าเราลดน้ำให้ชุ่มเนี่ยนะครับตาที่เคยแตกมาเนี่ยตาพวกนี้ที่แตกอยู่แล้วเนี่ยจะไม่เหี่ยวนะฮะ คือพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้นเขาเนี่ยลำต้นแบบเนี้ย ต่อให้เราไม่ใส่รากแค่เราแช่น้ำเอาไว้เนี่ยตาพวกเนี้ยก็จะ แตกออกมาแตกตาออกมาแตกตาออกมาแตกตาออกมาแต่ว่ารากเขาไม่ออกเขาก็เลยเปื่อยตายไปแต่ถ้าเราเสริมรากให้เนี่ยตาเขาแตกอยู่แล้วรดน้ำให้ชุ่มแบบเนี้ย เขาก็ดูดน้ำตาเขาแตกออกมาแตกออกมาต่อไปพอรากออกมาด้วยตาพวกนี้ก็อยู่ได้สบายเลย วิธีการง่ายๆทำง่ายๆก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับ นะผมพยายามหาเนี่ยต้นเนี้ย ผมเสียดายตอนนี้เขาเป็นลูกอยู่นะฮะ จริงๆแล้วอยากจะเอามาทำเหมือนกัน คือถ้าเราทำต้นแบบนี้ได้อะคุณคิดดูว่าเราทำแบบนี้สูงประมาณเนี้ย ทำเสร็จปุ๊บเราใส่กระถางใหญ่ๆตั้งไว้หน้าบ้านเนี่ย หรือไม่ตั้งไว้คือตั้งไว้ตรงไหนก็ได้พอเขาแตกตาแตกกิ่งออกมาทรงเขาจะสวยมาก แล้วเราจะได้ตอใหญ่ๆเลย นะครับก็ลองไปทำกันดูนะฮะวิธีการทำง่ายๆถ้าทำจริงๆนะถ้าเราไม่มัวแต่โน่นนี่นั่นอยู่นะครับ5 นาทีก็เสร็จแล้วเราสามารถจะได้หม่อนต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยเอาไว้ปลูกแล้วนะครับเอาล่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการน้าหนวดหวังว่าคลิปนี้คงจะนะครับ มีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านบางทีหม่อนสูงเกินไปก็สามารถจะตัดทำแบบนี้ได้เลย นะฮะเนี่ยแบบเนี้ย เหมือนกันเลย นี่อันนี้ก็น้าหนวดทำไว้เดี๋ยวก็จะทำการปลูก ไหมครับเนี่ยเราเสริมไปเลยราก เสริมรากให้เขา ได้ไหม เอาละวันนี้พอแล้ว ก่อนจากกันนะครับฝากช่องนิดนึงช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน นะครับไปดูช่องพี่ต้อม ทั้งสาระทั้งความบันเทิงทั้งปลูกผักทั้งปลูกโน่นนี่นั่นการขยายพันธุ์ ผักต่างๆแม้แต่การทำจุลินทรีย์สารข้าวสารน้ำข้าวสารเสกเพียงนะแค่ ลดลงไปปุ๊บต้นไม้ใหญ่เลย น้ำมะนาวที่อื่นเนี่ยเขาขายกันลูกละ5 บาท10 บาทนะครับบ้านพี่ต้อมออกตลอดเพราะมันเป็นมะนาวดกพิเศษ <laughs> นะก็ไปดูได้นะครับช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนอีกช่องหนึ่งช่องน้าหนวดนะครับก็คือช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นช่องที่น้าหนวดเนี่ย ปลูกมะเดื่อทำมะเดื่อขยายพันธุ์มะเดื่อตามประสาน้าหนวดนะครับวิธีการที่น้าหนวด แนะนำไม่ใช่มาสอนแต่แค่มาบอกกล่าวกันเพราะว่าน้าหนวดทำแล้วได้ผลดีเยี่ยมนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้ว สวัสดีครับ ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา ต่อเลยไหมโกะ สองเราเอ็ดอย่างคืนนั้นต่อได้ไหม โกะนี่